สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ได้เวลาเปิดบันทึกตำนานแล้วครับ ทุกวันจันทร์ที่ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์ จะต้องนำเรื่องราวของพระคณาจารย์ต่างๆ มาให้ท่านได้รับทราบกัน วันนี้เราจะเปิดตำนานหลวงพ่อสะอาดสุชีโว หรือพระครูวิสุทธิชัยคุณ แห่งวัดมหานามอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ ท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่ศึกษาสรรพวิชาไว้มากมายด้วยกัน ท่านได้ปฏิบัติตนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนา โดยที่ไม่ได้คิดถึงสิ่งตอบแทนใดๆ เรามาเปิดตำนานท่านได้เลยครับ
จากตำนานที่เล่าขานกันมาช้านานของการสร้างวัดมหานาม ตำบลไชยภูมิ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เป็นที่สงสัยและถามไถ่กันเสมอมา เพราะนอกจากที่วัดนี้จะมีอายุยาวนานแล้ว ที่นี่ยังเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง ที่มีผู้คนสนใจเดินทางมาด้วยความตั้งใจจริง ที่จะมากราบนมัสการหลวงพ่อพระขาว พระพุทธรูปที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากการเล่าสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนชาวจังหวัดอ่างทอง ได้ความมาว่าที่มาของการสร้างวัดแห่งนี้ เกิดจากพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งมีนามว่าหลวงพ่อนาม หรือท่านมหานาม ซึ่งเดินทางมาปักกลดธุดงค์ณบริเวณแห่งนี้ ชาวบ้านที่พบเห็นก็เกิดความศรัทธา จึงได้จัดสร้างเพิงบังแดดบังฝนให้แก่ท่าน จนวันเวลาผ่านไปก็ได้กลายเป็นวัด ซึ่งชาวบ้านก็ได้ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ตามชื่อของท่านเจ้าอาวาสรูปแรก ซึ่งก็คงจะหมายถึงหลวงพ่อนามหรือท่านมหานาม ก็จึงตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดมหานาม แต่วัดมหานามแห่งนี้เกือบจะสิ้นชื่อกลายเป็นวัดร้างมาแล้วสมัยหนึ่ง หากไม่ได้รับการดูแลอย่างดี และพัฒนาให้วัดมหานามเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในยุคของหลวงพ่อสะอาดสุธีโว พระเกจิอาจารย์แห่งวัดมหานาม ตำบลไชยภูมิ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ผู้พัฒนาสร้างสรรค์ให้วัดมหานามแห่งนี้ได้รอดพ้นจากความเสื่อมโทรมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมา โดยที่หลวงพ่อสะอาดนั้นท่านเป็นพระที่มีความรู้ความสามารถในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นสายปฏิบัติที่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากตำรับตำราเก่าแก่ เพื่อนำเอาความรู้ทางด้านสรรพวิชามาช่วยเหลือบรรดาญาติโยมสาธุชนที่ต่างเดินทางมาหาท่านด้วยความศรัทธา เป็นที่มาแห่งทานศรัทธา ที่ท่านได้สามารถพัฒนาวัดมหานามแห่งนี้ หลวงพ่อสะอาดท่านก็เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ หลวงพ่อสะอาดเองเดิมทีเดียวท่านก็เป็นคนที่เกิดอยู่ที่อำเภอไชโยแห่งนี้ โดยโยมบิดาท่านมีนามว่าพ่อบำรุง โยมมารดาท่านมีนามว่าแป้งนิ่ม นามสกุลเย็นจิต
เกิดอยู่ที่ บ้านไชโยอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ก็เกิดมามีบิดาชื่อว่านายบำรุง มารดาชื่อนายนิ่มเย็นจิต ก็เจริญเติบโตมาที่อยู่ใกล้ๆกับวัดไชโยวรวิหาร ก็เมื่อ อายุ ยี่สิบสอง ปีก็ได้เข้าอุปสมบท ที่พระอุโบสถวัดไชโยวรวิหาร โดยมี พระเดชพระคุณ พระ มหาพุทธพิมพาวิบาลวรโสภโชติ เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วก็ได้อยู่ศึกษา พระปริยัติธรรม ได้นักธรรมชั้นเอก ที่วัดไชโยวรวิหาร
หลังจากที่ท่านได้ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วอายุ ยี่สิบสอง ปี หลวงพ่อสะอาดท่านก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ณ พัทธสีมาวัดไชโยวรวิหาร โดยท่านพระมหาพุทธพิมพาบาลเป็นพระอุปัชฌาย์ให้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า และหลังจากนั้นท่านก็ศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่ที่วัดไชโยเรื่อยมาจนกระทั่งจบนักธรรมเอกจากสำนักเรียนวัดไชโยด้วยความต้องการที่จะเข้าให้ถึงแก่นแท้ทางธรรมะ และแล้วการเปลี่ยนแปลงจากเส้นทางธรรมอีกครั้งหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อสะอาดสุธีโวแห่งวัดมหานาม ตำบลไชยภูมิ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง พักกันสักครู่เดียวครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัด และคุณประวิทย์กียปัตย์บริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง หลังจากที่เราได้ติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อสะอาดพระเกจิอาจารย์แห่งวัดมหานามตำบลไชยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง ซึ่งคงเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่พัฒนาวัดมหานามแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตั้งแต่ท่านได้เข้ามาดูแลวัดมหานามแห่งนี้โดยเหตุที่มาของหลวงพ่อสะอาดนั้นหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่า
อยู่มาจนถึง ปีที่ สองพันห้าร้อยสิบหก ก็พอดีวัดมหานาม ขาดเจ้าวาด แล้วก็ไม่มีพระที่จะอยู่ดูแลรักษาวัด ทางญาติโยมชาววัดมหานามนี่ก็ได้ ไป กราบขอ ท่านเจ้าวาดวัชโย ซึ่ง เจ้าวาดวัชโยก็เป็น ท่านเจ้าคุณมหาวุฒิภาภิบาล เชื่อมโสภโชติซึ่งไปดำรงตำแหน่งเจ้าวาดองค์ที่องค์ต่อมา แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอไชโยด้วย ตอนนั้นท่านก็ไปปรึกษา เรียกอาตมาไปปรึกษา แล้วก็ท่านก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าให้มาอยู่แต่ว่าให้พิจารณาเอาเอง ในที่สุด อาตมาก็เลยเห็นว่าวัด จะร้างก็เลย ต้องตัดสินใจจากวัดชโยมา ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าวาดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก และอยู่มาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จึงได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งเจ้าวาดที่วัดมหานามนี้
จากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงพ่อสะอาดท่านได้รับการนิมนต์จากบรรดาญาติโยมสาธุชนที่วัดมหานามให้มาดูแล เนื่องจากที่วัดมหานามในสมัยนั้นขาดสมภารเจ้าอาวาสดูแล วัดมีสภาพทรุดโทรมอย่างหนักเนื่องจากเป็นวัดที่มีอายุการก่อสร้างมานานในสมัยนั้นหลวงพ่อสะอาดท่านเองก็ยังลังเลที่จะต้องทิ้งวัดชัยโยวรวิหารมาดูแลวัดมหานามแต่เมื่อท่านได้รับรู้ถึงปัญหาของวัดมหานามแล้วท่านก็เกิดความเมตตาและตั้งใจจะมาช่วยให้วัดมหานามแห่งนี้ได้รุ่งเรืองขึ้นในอนาคต
ก็อยู่มาก็ได้ ดูแลวัดวาอารามก่อสร้างกุฏิ แล้วก็หอสวดมนต์ ตลอดจนกระทั่งซ่อมแซม ศาลาการ ก็อยู่ต่อมาก็ได้ สร้างเมรุอีกหลังหนึ่ง แล้วก็อยู่มาก็ได้บูรณะ อุโบสถซึ่งเก่าแก่ชำรุดทรุดโทรมมาก
จากสภาพวัดมหานามในอดีตหลวงพ่อสะอาดท่านได้มารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาและเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อสะอาดท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมหานามโดยที่ท่านได้มุ่งเน้นการพัฒนาถาวรวัตถุต่างๆเช่นสร้างกุฏิ ที่แต่เดิมชำรุดผุพังไม่เพียงพอต่อพระภิกษุสามเณรที่จะอยู่จำพรรษาหรือจะเป็นหอสวดมนต์ศาลาการเปรียญสร้างเมรุหรือแม้กระทั่งพระอุโบสถซึ่งกว่าจะสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และจากนั้นหลวงพ่อสะอาดท่านก็ได้เกิดนิมิตเห็นภาพพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งมีลักษณะสมบูรณ์เสมือนพระพุทธรูปสังกจายมาปรากฏกายต่อหน้าท่าน จากนิมิตนั้นเอง หลวงพ่อสะอาดท่านจึงได้จัดเตรียมการก่อสร้างพระพุทธรูปสังฆจาย ที่มีหน้าตักกว้างถึงหกวาสองศอกเก้านิ้วสูงเจ็ดวาสองศอกเก้านิ้ว
มาในปี สองพัน ห้าร้อย สามสิบสอง ก็เริ่มที่จะทำการก่อสร้าง พระสังฆจาย ใหญ่ขึ้น ก็โดยที่ การสร้างพระสังฆจายนี้ก็ เคยนิมิตหรือฝันไปเห็นท่าน ว่าเราไปนั่งกรรมฐานอยู่แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งก็มี ลักษณะ คล้ายกับ พระสังฆจายมาก ก็เลย คิดว่าเราเห็นสิ่งที่นิมิตอยู่อย่างนี้แล้วก็ เลยถึงได้มาคิดจะจะก่อสร้างพระสังฆจายขึ้น ในปี สองพัน ห้าร้อย สามสิบ ก็ได้ทำพิธีวาง ศิลาฤกษ์ สร้างพระสังฆจายโดยมี ท่านรองอธิบดีกรมตำรวจท่านวิสิตเดชกุญชรมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์สร้างพระสังฆจาย แล้วก็มาต่อมาปีสาม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงได้เริ่มก่อสร้างพระสังฆจาย พอสร้างเรื่อยๆมามีปัจจัยก็สร้างไม่มีก็หยุด จนกระทั่งมาองค์พระสังฆจายมา เสร็จเมื่อปี สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะพระสังองค์พระสังฆจายจึงได้เสร็จ
เอาละครับเรื่องราวของหลวงพ่อสะอาดแห่งวัดมหานามตำบลชัยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกสักครู่เรามาติดตามกันต่อครับสนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัด และคุณประวิทย์กียปัตย์บริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง เรื่องราวของหลวงพ่อสะอาดแห่งวัดมหานามตำบลชัยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองพระเกจิอาจารย์ผู้มีศิษยานุศิษย์อยู่ทั่วประเทศท่านได้เล่าถึงความเป็นมาในอดีตที่ท่านได้ศึกษาจากตำราโบราณ เทพสาริกบุตรและวิชาปฏิบัติแปดประการของหลวงวิจิตรวาทการรวมไปถึงการสร้างผงพุทธคุณตามวิชาเกจิอาจารย์แผนโบราณจนกระทั่งมาถึงการพัฒนาวัดมหานามในปัจจุบันให้เป็นที่ทราบกันแล้ว หลวงพ่อสะอาดท่านยังได้เล่าถึงประวัติการสร้างวัดมหานามว่าเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่แต่ไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรทราบตามตำนานเล่าขานกันว่า เดิมที่วัดนี้มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นามว่าหลวงพ่อขาวประดิษฐานอยู่ที่กลางแจ้ง สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบแปด ว่ากันว่าสมัยเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้นำทัพร่วมกับเจ้าเมืองเชียงใหม่ไปรบกับพม่าและทรงได้รับชัยชนะที่นี่ เมื่อท่านได้เสด็จกลับไปแล้วชาวบ้านก็ได้ร่วมใจกันสร้างพระพุทธรูปไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ณบริเวณที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงมาสร้างพระพลาเพื่อสังเกตข้าศึก
ที่สำคัญก็คือมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าที่วัดมหานามเนี่ย ประวัติ การสร้างวัดนั้นไม่ค่อยแน่นอน ก็ได้ฟัง เรื่องเล่าๆกันมาตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ปีหนึ่งหก ก็ได้ทราบว่า วัดเนี่ยมีพระที่พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อก็เรียกเรียกกันว่าหลวงพ่อขาว อยู่กลางแจ้ง เดิมทีก็มีประวัติมาว่าได้ทำการก่อสร้างเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ แปด นะ สองพันยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สมัยนั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงนำทัพมารบกับ ทัพพม่ากับเชียงใหม่เจ้าเมืองเชียงใหม่ รบกันแล้วก็ได้ชัยชนะที่นี่ ก็ต่อมาเมื่อสมเด็จพระนเรศวรยกทัพกลับไปแล้วก็ประชาชนได้ร่วมใจกันสร้างพระพุทธรูปขึ้นองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นเป็นอนุสรณ์ที่สมเด็จพระนเรศวรท่านมาสร้างพระพลาสำหรับสังเกตข้าศึกอยู่ที่ ในเขตนี้ ตรงที่ตรงที่สร้างหลวงพ่อขาวนะ แล้วมามาอยู่มีอยู่อีก แต่เดิมทีเนี่ยพระพุทธรูปคงไม่ได้เรียกกันว่าหลวงพ่อขาว คงอาจจะเรียกเป็นแบบพระพุทธเฉยๆอะไรก็ตาม แต่ว่าต่อมารัชกาลที่ห้าเสด็จลงทรงไป รับช้างเผือกจากเชียงใหม่ ได้ได้มาพักแรมคืนอยู่ที่ใกล้ๆครับหลวงพ่อขาว แล้วก็พระองค์ก็ได้เสด็จมานมัสการหลวงพ่อขาว ท่านถามว่า ประชาชนที่นี่เรียกหลวงพ่อนี่ว่ายังไง ก็ปรากฏว่า ไม่ไม่มีใครพูดว่าอะไร พระองค์ยังบอกว่าน่าจะเรียกหลวงพ่อขาวเพราะว่าท่านมี ดูกลางคืนเนี่ยมีรัศมีเปล่งปลั่งขาวเชียว ตั้งแต่บัดนั้นมาประชาชนก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อขาวตลอดมานะ
หลวงพ่อสะอาดเกจิอาจารย์นักพัฒนาจากวัดมหานามตำบลไชยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง ท่านได้จัดการปฏิสังขรณ์บริเวณที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นสถานที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธามากราบไหว้ขอพรเป็นประจำอย่างไม่ขาดสาย เมื่อหลวงพ่อสะอาดท่านได้มาดูแลวัดมหานามแห่งนี้ท่านก็ได้จัดตั้งโครงการที่จะนำประโยชน์มาสู่สาธารณชนด้วยการจัดตั้งสถานีอนามัยพร้อมทั้งท่านยังจัดเตรียมสถานที่จัดสร้างพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแสดงถึงเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านเคยยกทัพมาที่นี่
เมื่อสองปีที่ผ่านมา อาตมาก็คิดว่า ไหนๆก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระมเหสพระสมเด็จพระนเรศวร อยู่แล้วก็เลยคิดว่า จะสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวร กับสมเด็จพระเอกาทศรสไว้ที่ วัดนี้
โครงการนี้จะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
คงจะต้องเนี่ยปีต่อไปเนี่ยพอแล้งหน้านี่จะถมดินไว้ก่อน จะถมดินไว้ก่อน
เป็นที่ทราบกันดีว่าหลวงพ่อสะอาดนั้นท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่ศึกษาทางสรรพวิชาเอาไว้มากมายท่านได้ปฏิบัติตนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนทั่วไปโดยที่ไม่ได้คิดถึงสิ่งตอบแทนไม่ว่าจะเป็นกิจนิมนต์หรือพิธีกรรมทางศาสนาและท่านยังเน้นให้ศิษยานุศิษย์ยึดคติธรรมจากหลักคำสอนตามสังคหวัตถุสี่ มุ่งเน้นการเสียสละความเมตตาการบริจาคทั้งทางโลกและทางธรรม ฝึกให้เป็นผู้รู้จักการให้ เราจะต้องให้ก่อนต้องรู้จักเป็นผู้ให้มิใช่เป็นเพียงผู้ให้วัตถุสิ่งของหรือปัจจัย การให้นั้นต้องให้ด้วยจิตและอารมณ์ ด้วยการบริจาคอารมณ์เกลียดบริจาคอารมณ์โกรธ มิให้อารมณ์เกลียดโกรธนั้นมาเบียดบังกระทบจิตใจของผู้อื่นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยการให้การบริจาค ดังนั้นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อสะอาดส่วนใหญ่นั้นจะประสบกับความสุขสบายในการดำเนินชีวิตภายใต้ความรู้สึกที่ปลอดโปร่ง และณโอกาสอันเป็นมงคลนี้ จึงขอเชิญท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการกันอยู่ในขณะนี้ได้มีโอกาสรับพรอันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตจากพระเกจิอาจารย์แห่งดินแดนอันอุดมสมบูรณ์หลวงพ่อสะอาดสุธีโวหรือท่านพระครูวิสุทธิชัยคุณแห่งวัดมหานามตำบลชัยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองพร้อมกันณบัดนี้
ก็ขอ เจริญพร นะท่าน ทุกๆท่านที่ได้ชมในรายการนี้อยู่ ก็ขอให้ท่าน มีความคิด มีปัญญา ที่สามารถที่จะ ทำตนของตนและครอบครัว ให้ผ่านจุดวิกฤตในด้านเศรษฐกิจนี้ไปได้ แล้วก็ขอให้ท่านนึกถึง ธรรมะคือคุณธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนแก่พวกเราทั้งหลาย ว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วขอสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ ประกอบ ปฏิบัติอยู่ในคุณความดีทั้งหลายนั้น จงได้มาเป็นเกราะป้องกันภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากส่วนหนึ่งส่วนใดก็ตาม ที่จะเข้ามา ทำร้าย ก็ขอให้ภัยนั้นจงแพ้ความดีของท่านทั้งหลายที่พึงปฏิบัติ โดยทั่วหน้ากันทุกทุกท่านเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวของหลวงพ่อสะอาดสุชีโวหรือพระครูวิสุทธิชัยคุณแห่งวัดมหานามอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ ท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่ศึกษา สรรพวิชามากมายด้วยกัน เรื่องราวท่านยังมีอีกมากด้วยกัน แต่เวลาเรามีจำกัดครับ วันนี้เราจากกันแล้ว เราจะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา สิบห้านาฬิกา ทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์ขอลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สิทธิ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภโหตุเยนิจังสัพพสิทธิภวันตุเตสุขิโตโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุอโรโคโหตุเอหิปะทวีพรหมาเอหิอาโปอินทราเอหิเตโชนารายะเอหิวายโยอิสลานะอิเทจคงรังสุปโตภวะโมติพุทธสังอรังสุปโตวาพุตติสวะสุรังสุปโตวาทาโสมะอุรังสุปโตภวายะพะวะมะรังสุปโตภวานะมะพะทะจะภะกะสะภะกะตะจะกะตะภะจะภะกะมะพะทนะจะภะกะสะภะกะตะจะกะตะภะจะภะกะ